อันคำปากพ่อแม่นี่ หนักกึ่งธรณี ผู้ใดยั้วเยียนกหากสิดีเมื่อหน้า คำปากพ่อแม่เจ้าควรเล่าลงสอน ให้หม่อมคอนควรคิดคอยคะนิงมโนน้อม ถนอมจำจดแต้มอย่าโลเลลวนลวง ย้อนเพิ่นหวงฮักเจ้า เอาความดีส่วนสร้างบ่วางตื้อตอนค่ำ คำเอ๋ย ผญาบทนี้นะครับ เป็นคำคร่ำครวญหรือคำเป็นห่วง ความเป็นห่วงของพ่อแม่นะครับ ที่ท่านได้เลี้ยงเรามานะครับ ท่านก็คิดนะครับ ว่าอยากจะให้ลูกดี ลูกได้ดีนะครับ ท่านบอกให้เรานี้ควรคะนิงคิดถึงคำพูดนะครับ คำสอนของพ่อของแม่ ท่านสอนไว้นะครับ เป็นคำที่หนัก คำว่าหนักนี้ก็คือให้เอาใจใส่ ถ้าใครเชื่อฟังคำพ่อแม่สอนนี่ก็จะเจริญนะครับ ไปข้างหน้าก็จะมีความเจริญ เพราะว่าคำพูดของพ่อแม่นี้แต่ละคำนี่ ท่านพูดด้วยความเป็นห่วง ด้วยความหวังดี คือพูดแบบไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนนะครับ เหมือนนักปราชญ์ท่านว่า พ่อแม่เปรียบเสมือนพรหมนะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็พ่อแม่เปรียบเสมือนธนาคารนะครับ แถมธนาคารระบบพิเศษด้วยครับ คือธนาคารนี้ยังมีเวลาปิดเวลาเปิดนะครับ แต่ธนาคารแบบพ่อแม่นี่ไม่มีเวลาปิดไม่มีเวลาเปิดนะครับ คือเปิดทุกเมื่อที่ลูกต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นผญาบทนี้มันจึงบอกให้ว่า พ่อแม่เนี่ย ท่านเป็นห่วงเรานะครับ หวังดีต่อเรา ถึงแม้เราจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ในความคิดของพ่อแม่เนี่ยก็ยังคิดว่าเรานี่เป็นเด็กอยู่ดีนะครับ ในสายตาของท่าน แต่เรานี่ก็บางครั้งบางทีก็อาจจะไม่เชื่อฟังนะครับ แต่คนเราธรรมดามันผิดพลาดได้ครับ แต่เมื่อผิดพลาดแล้วเนี่ย ถ้าเรายอมแก้ไขเนี่ย นั่นแหละถือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่ดีนะครับ แต่ถ้าเมื่อผิดพลาดแล้วก็ยังดันทุรัง เขาเรียกว่าด้นดั้นเดินดิ้นครับ คือยังไงก็ไม่กลับหลัง รู้ว่ามันไม่ผิด ก็ไม่รู้ว่าจะกลับยังไง อาจจะเป็นเพราะทิฐิ หรืออาจจะเป็นเพราะนิสัยส่วนตัว แต่ถ้าอันไหนมันดีนะครับ เราควรปรับได้ เราควรกลับได้ เราก็ควรกลับ ไม่ต้องไปอายครับ ถ้าอายนี่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นผญาบทนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ แค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ในตัวกระผมนะครับ ที่มีสติปัญญาน้อย ก็คิดได้เท่าที่คิดได้นะครับ ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ